สวัสดีครับ ผมชื่อยอดสุรเดชนันทวัฒน์นะครับ วันนี้มา test รถกับทีมหัวร้อน Racing Team ครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ทำการลงแข่งในรายการ Yamaha Moto Challenge ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ตอนนั้นสนามไทยแลนด์เนี่ยได้แชมป์สองแชมป์ครับ สรุปคะแนนรวมของปีได้แชมป์ประเทศไทยครับ ต่อมาปี สิบแปด ลง R2M สี่ร้อย Division สอง ครับ ผลงานดีสุดได้โพเดียมที่ สาม ครับ สำหรับ character สนามของ Thailand Circuit นะครับ ค่อนข้างที่จะโค้งชิด บางโค้งเนี่ยอาจจะกว้างและเป็น high speed ชิ้นส่วนอุปกรณ์ตกแต่งของ PIRANHA เนี่ยค่อนข้างที่จะช่วยได้เยอะไม่ว่าจะเป็นการสะบัดจับใต้แผงคอเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่แน่นกว่า แล้วการเข้าโค้งมันนิ่งกว่า อย่างที่สองคือสายถักสายถักแต่งเนี่ยช่วยในเรื่องการเบรกได้เยอะมากสำหรับการ test จำนวนรอบเนี่ยเรา test ได้เยอะกว่า แล้วพบว่าสายถักของ PIRANHA เนี่ยมันไม่ fade เลย แล้วสนาม Thailand Circuit เนี่ยจะมีทางตรงก็คือ ห้า ไป หก แล้วก็ สิบสาม ไป หนึ่ง ตัวแผงคอจับล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะออกแบบมาค่อนข้างดี เพราะว่าสามารถปรับระดับได้ มันรู้สึกว่ามันโน้มตัวไปได้มากขึ้น เสริมสร้าง aerodynamic ที่มากขึ้นสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือโค้งไทยแลนด์เนี่ยจะเป็นโค้งที่ต่อเนื่อง แล้วก็เป็นโค้งที่ high speed เยอะ high speed ไหลไหลเยอะไหลยาว ตัวเกียร์โยงพักเท้าแต่งของ PIRANHA เนี่ยช่วยได้เยอะ เพราะว่าตัวพักเท้าเนี่ยจะมีปุ่มนูนที่รองรับกับรองเท้าได้เยอะมาก ฉะนั้นเวลาเราพลิกรถโค้ง S เอยหรือเป็นการเทโค้งแบบ high speed เอยรองเท้าที่ทับลงไปวางลงไปบนพักเท้าเนี่ยจะให้ความมั่นใจได้มากขึ้นว่าจะไม่หลุดขอบคุณทาง PIRANHA มากนะครับที่สนับสนุนผมทีมหัวร้อน Racing Team ปีนี้ปี สองพันยี่สิบ ทางเราจะลงแข่งในรายการ R2M สองร้อย Open ครับ ยังไงฝากติดตามยอดสุรเดชนันทวัฒน์ด้วยนะครับ แล้วก็ทีมหัวร้อน Racing Team ครับ ขอบคุณมากครับ